พี่นนท์
นุช
นุช พี่ถามคนอื่นแล้วนะ ไม่มีใครเห็นนนท์เลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เมื่อคืนน่ะนนท์ไม่กลับบ้านติดต่อก็ไม่ได้หายไปไหนก็ไม่รู้จ้ารุม นุช
เลย
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอ
นุช ไม่เอานุช
พ่อมันเลว แต่ตั้งใจจะทำลายชีวิตพี่สาวฉัน ถ้าพี่สาวฉันเป็นอะไรขึ้นมา ฉันจะฆ่าเธอฉันจะฆ่าเธอนี่นะ
นุช ใจเย็นๆสินุช นุช
อยากได้มากนะใช่ไหม
นุช
ผู้ชายคนนี้ ถ้าอยากได้เนี่ยเอาไปเลยเอาไปเลย แล้วเธอต้องทำให้พี่สาวฉัน หมดตายทั้งเป็นสักที
คุณนนท์หายตัวไปเหรอคะ
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
ไม่มีเพื่อนคนไหนได้คุยกับนนท์เลย นนท์เขาไม่โทรหาสู่บ้างเลยเหรอ
เปล่าเลยจ้า
มาทำไม ไม่ต้องไปเหยียบบ้านฉัน
นุช มีสติหน่อยสิ คุณวิษณีเขาอยากมาช่วยนะ
ช่วยเหรอ คนอย่างคุณจะช่วยอะไรได้ เอาเวลาของคุณน่ะไปนั่งสมน้ำหน้าพี่ฉันจะดีกว่า
คุณนีรนุชคะ ถ้าคิดว่าฉันเป็นต้นเหตุ คุณต้องให้ฉันมีส่วนรับผิดชอบนะคะ
นี่ไม่ใช่เวลามาทะเลาะกันนะนุช เราต้องการความช่วยเหลือจากทุกคนนะ
จริงสิ เราน่าจะไปถามคุณโยธินนะคะ คือสุเห็นว่า นนท์กับคุณโยธินเนี่ยเขาสนิทกันนะคะ
คุณวิษณี
นุช นุชเฮ้ยคุณเดี๋ยวก่อนคุณ หยุดนะ
นี่พวกเธอมาเพ่นพ่านในบ้านฉันอย่างนี้ได้ไงออกไปเดี๋ยวนี้นะ
พี่สาวฉันอยู่ที่นี่หรือเปล่า
พี่สาวเธอเป็นใคร
คุณนนทรีเป็นเพื่อนร่วมงานของฉันนะคะเธอมาที่นี่หรือเปล่าคะ
อ๋อ ผู้หญิงที่เป็นพนักงานของหนูวิษณีน่ะเหรอจ๊ะ เขาจะไปรู้จักมักจีกับโยธินได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ผมรู้จักแค่ผิวเผินนะครับ แล้วทำไมคุณวิษณีต้องมาตามที่นี่ด้วยล่ะครับ ผมจะพาเธอมาที่บ้านทำไม
คุณแน่ใจเหรอ ที่คุณพูดแบบนั้น
นี่นายกำลังจะพูดอะไร คิดว่าฉันลักพาตัวแฟนนายอย่างนั้นน่ะเหรอ แฟนนายทั้งคนเนี่ย ทำไมนายไม่ดูแลให้ดีล่ะ
ตกลงเนี่ยคุณได้เจอพี่สาวฉันบ้างหรือเปล่า
ฉันจะเจอได้ยังไงฉันไม่ได้สนิทกับพี่สาวเธอนะ
นั่นน่ะสิโยธินเขาจะไปรู้จักพนักงานระดับล่างอย่างนี้ได้ยังไง ฮะพี่สาวเธอ เอามาแอบอ้างเองหรือเปล่าอย่างเงี้ยต้องแจ้งตำรวจจับ
คุยหมายความว่าไงป้าฮะ
นุชอย่านุช จมูกคุณไปโดนอะไรมา
เกี่ยวอะไรแก
พวกเธอบุกเข้ามาในบ้านฉัน และยังมากล่าวหาลูกชายฉันเป็นผู้ร้ายอย่างนี้อีกออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ คุณวิษณี พวกเนี้ยเป่าหูคุณหรือเปล่าอย่าไปเชื่อพวกมันนะคะ
ฉันขอถามคุณอีกครั้งนะคะคุณโยธิน คุณแน่ใจนะคะว่าคุณนนทรีไม่ได้มาที่นี่
ผมบอกคุณวิษณีแล้วไงครับ ว่าผมพบเธอแค่ไม่กี่ครั้งเอง คุณวิษณีอย่าไปเชื่อคำพูดมั่วๆขอให้พวกที่หวังผลประโยชน์แล้วนะครับ
ฉันพูดมั่ว
นุช พอแล้วนุช เรากลับกันเถอะครับ ถ้านนท์ไม่ได้มาที่นี่ก็ไม่เป็นไร เราคงต้องไปแจ้งความแล้วล่ะ
นุชไปอยู่ที่บ้านพี่ก่อนไหม
ไม่ หนูจะรอพี่นนท์ที่นี่ เผื่อว่าพี่นนท์จะกลับมา แต่ถ้าพี่นนท์ไม่กลับมา หนูจะออกไปตามหาพี่นนท์อีก
นุช เราจะไปตามหาที่ไหนล่ะเราก็ไปหามาทุกที่แล้วนะ
ไม่รู้ว่า แต่หนูอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้ หนูเป็นห่วงจริงๆค่ะหนูเป็นห่วงพี่นนท์จริงๆค่ะพี่สุ
คุณนนท์
พี่นนท์ พี่นนท์หายไปไหนมาหนูเป็นห่วงพี่นนท์มากเลยนะคะ
นนท์ ผมกับทุกคนออกตามหานนท์ เราไปแจ้งความมาด้วย ผมรู้ว่านนท์ผิดหวังในตัวผม กับทุกๆเรื่องที่ผ่านมา ผมเองก็ผิดมาก ที่ไม่เคยทำทุกอย่างให้มันชัดเจนทำให้นนท์กังวล ผมจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วนะนนท์ เรามาแต่งงานกันนะ เรื่องอนาคต เราค่อยๆสร้างด้วยกันก็ได้ ผมมั่นใจว่าเราทำได้นนท์
ยิ่งเราใกล้กันเพียงใด ก็เหมือนว่าใจฉันยิ่งเจ็บ กับการห้ามใจไม่ให้รักเธอต่อไป
ให้ผมดูแลนนท์นะ
ด้วยเหตุคือเธอมีคนข้างกายฉันต้องเก็บรักที่มีให้อยู่ข้างใน มันเหมือนอะไร คอยขวางทางเดินของใจ แค่กระจกใสบางๆที่กั้นตรงกลาง
ค่ะ
นั้น
นนท์จะแต่งงานกับคุณ นนท์จะแต่งงานกับคุณ
ได้แค่เพียงเห็นหน้ากันแต่ไม่มีวั ได้ใจ อยากเดินเข้าไปกอดและบอกว่ารักมากมายแต่แล้วที่ฉันทำได้ก็เพียงแค่มอง ห่างกันไปเลยไกลๆไม่ต้องเจอกันสักดีกว่า ได้เจอสายตาได้ยินเสียงกันทุกวัน
ดีใจด้วยนะคะพี่นนท์
ยิ่งคอยตอกย้ำ
ฝากดูแลพี่นนท์ด้วยนะคะ
ไม่สิทธิ์ฉันไม่อยากคิดให้มันผิดเกิน
สู้ จะได้แต่งงานแล้วสู้
ฉันยินดีด้วยนะจ๊ะนนท์ฉันยินดีด้วยนะ
แค่กระจกใสบางๆที่กั้นตรงกลางเท่านั้น ได้แค่เพียงเห็นหน้ากันแต่ไม่มีวันได้ใจ อยากเดินเข้า
เห็นคุณนนท์กลับมาแล้วฉันก็โล่งใจค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
แต่แล้วที่ฉันทำได้ก็เพียงแค่มอง
เมื่อไหร่แกจะตายไปสักที ฉันเกลียดแก ฉันเกลียดแก
นี่ยินดีด้วยนะจ๊ะนนท์เพื่อนคนแรกในเกงจะสละโสดอ้าวพวกเรามาฉลองให้นนทลีกันหน่อยเร็ว
ใครจะไปคิดเพราะเมื่อวานยัง
มีเรื่องกันนิดหน่อยอะแต่เคลียร์กันเรียบร้อยละ
แล้วเธอคิดเรื่องงานแต่งหรือยังจ๊ะนนท์มีอะไรก็ปรึกษาฉันได้นะ
ปรึกษาเคยแต่งหรือไง แต่ยังจ้ะเพราะวันนี้รูมจะพาไปดูแหวน วงเนี้ยเป็นแค่วงมัดจำ
อะไรนะครับ คุณวิศนีไม่มาทำงาน
ค่ะ ไม่มาอีกแล้วค่ะ
หมายความว่ายังไงครับ
ก็แปลว่า